สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ FC นะครับ สวัสดีทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับ ของโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่27กันยายนนะครับกับเวลา 5 โมงกับอีก25นาทีนะครับผมมาทำการถ่ายคลิป รีวิวนะครับ นิสสันเซฟิโร่นะครับปี 97 นะครับตัวนี้ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สวยมากๆครับ ผมจะพูดไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ นี่ครับให้ลูกค้าได้ดูถึงความสวยงามนะครับ บอกไว้เลยว่าลูกค้าท่านใดที่ชอบ รถสมรรถนะที่ ขับ แล้วมั่นใจนะฮะแล้วก็ ทรงที่ดูดีดูมีระดับต้องเป็นเซฟิโร่เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกหลายหลายยี่ห้อนะฮะ เดี๋ยวยี่ห้ออื่นเขาจะมาว่าเอาได้นะครับ คันนี้ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการมองหารถ ที่เป็นโครงใหญ่ๆนะฮะ โครงใหญ่บึกบึนนะครับมองดูแล้วดูดีมีระดับนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับเครื่อง 2,000 ปี 97 นะครับลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ คันนี้พิเศษมากๆนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าประหยัดน้ำมันแบบไหนนะฮะ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆขอบ 17 นะฮะ รถคันนี้ใครได้เห็นล้อแม็กต้องชื่นชมล้อแม็กเลยนะฮะไม่รู้เป็นไรนะฮะคนไหนที่มองเห็นล้อแม็กต้องโอ้แม็กสวยจังเลยอะไรประมาณนี้นะฮะลูกค้า โอเคเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวดูภายนอกอีกรอบหนึ่งครับภายนอกเนี่ย ก็คือสีสวยนะครับสีสวยเดิมบางนะครับเดิมบางทั้งคัน ส่วนร่องรอยนะครับร่องรอยก็จะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ แต่รถไม่เคยชนหนักนะครับลูกค้า รับรองได้นะฮะ หรือรอยขูดขีดมีบ้างนะฮะตามอายุการใช้งานไปเลยนะฮะนี่ครับประมาณนี้นะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยเรื่องของริ้วรอยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดู ภายในกันนะฮะ ภายในนี้เป็นหนังนะฮะสวยงามนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานใช้งานได้ปกติครบนะครับแล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้นะฮะ ส่วนกุญแจนะฮะกุญแจก็เป็นรีโมทนะฮะกุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะฮะลูกค้า ล็อกได้เปิดได้ปกติครับข้างในนี่สวยเลยนะฮะจัดว่าสวยเลยนะครับลูกค้า สวยๆเป็นหนังนะครับหุ้มหนังมานะครับสวยเลย เป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ได้แอร์แบ็ก แอร์แบ็กไม่มีครับตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็ก ได้ดิสเบรก4ล้อนะครับได้ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ จอ Android นะครับใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเสียงในรถนี่เพราะมากๆเลยนะครับเพราะดังกระหึ่มนะครับแล้วก็ จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะฮะนี่ฮะที่ชาร์จแบตครับ2รูนะฮะ จอ Android เชื่อมต่อสัญญาณรับบลูทูธ YouTube ได้นะครับผม ข้างในนี่สวยเลยนะฮะลูกค้าแอร์ข้างในเนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะฮะเย็นฉ่ำเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังฝั่งขวากันนะฮะ สวยงามแน่นอนครับลูกค้าไม่ผิดหวังเลยสำหรับ คนไหนที่มองหารถ โครงใหญ่ๆนะฮะไม่ผิดหวังเลยนะฮะ ขับดีมากครับขับดีมากโอ้โหขับต่างจากรถที่มีบอดี้เล็กๆมากๆเลยครับคนละเรื่องเลย อ่ะโอเค ครับเบาะ สวยงามครับตามอายุนะฮะก็จะมี ร่องรอยบ้างครับประมาณนี้นะครับลูกค้าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สวยงามเลยนั่งเป็นครอบครัวนี่สบายเลยฮะรถคันนี้สบายมากๆกว้างขวางนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดท้ายรอนะฮะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกัน ตัวนี้ ปรับกระจกซ้ายขวาสูงต่ำได้เลยนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆฮะสมบูรณ์มากๆเลย นะฮะ ดูแม็กสิครับลูกค้า สวยงามนะฮะตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะฮะนี่ครับ สวยงามนะครับพร้อมใช้แน่นอนครับโบรถเก๋งมือสองไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังครับรถซื้อไปต้องพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานเท่านั้นที่ โบจะขายออกไปสู่มือลูกค้านะครับ ความสุขของลูกค้าก็คือความสุขของผมนะครับเวลาลูกค้าได้รับรถแล้วเห็นรอยยิ้ม ผมก็พอมีความสุขไปด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ ข้างในฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายด้านหลัง บอดี้คอนโซลข้างในเนี่ยอยู่ครบนะฮะไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ แน่นๆนะฮะสวยงามนะฮะ เอกสารครบโอนนะครับ เอกสารครบโอน ส่วนเรื่องพรบนะครับพรบขาดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อให้ถึงปี66นะครับ ตาม step ของผมนะฮะ ถ้ามาพรบขาดภาษีขาดผมต้องต่อให้ลูกค้าฮะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนออกให้แล้วนะฮะ เปลี่ยนออกให้เป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เอาไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปวิ่งเปลี่ยนน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องนะครับ ซื้อรถจากโบ้รถเก๋งมือสองไม่ต้องกลัวคำว่าผิดหวังนะฮะนี่นะฮะ ภาษีเนี่ยขาดเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์2565นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการปรับเปลี่ยนให้เป็นภาษีปี66นะครับผม ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ปกตินะครับฉีดน้ำฝนก็ฉีดออกนะฮะ โอเคสวยงามมากๆครับไม่ผิดหวังแน่นอน สีสวยครับ เขาเรียกว่าสีพวกนี้เป็นสีคลาสสิกนะครับสีคลาสสิก คนใช้เยอะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเนี่ย ตัวโช้คเนี่ยสองตัวนี้นะฮะลูกค้า มันเสื่อมนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ก่อนวันที่จะลูกค้ามารับนะครับผมจะทำการเปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ชุดสองตัวนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับโบนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้โอเค ขออนุญาต <laughs> ใช้ไม้ค้ำไปก่อนนะฮะ โอเคครับ นี่คือรถเดิมเดิมนะฮะเดิมแน่นอนนะครับไม่เคยชนหนักแน่นอน สติกเกอร์ยังอยู่ครับผม สติกเกอร์ยังอยู่นะครับโอเค วิ่งไกลๆได้อย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับไฟหน้าสว่างไสวครับไม่หยีตานะครับสว่างมาก โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดข้างหลังให้ดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมว่า ลูกค้าอาจจะมองว่าเอ้ยรถ บอดี้ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะกินน้ำมันหรือเปล่ากินแน่นอนครับถ้ารถบอดี้ใหญ่ๆกินแน่นอน ยิงสักเครื่อง 2-3 พันขึ้นไป ก็จะกินอยู่นะครับ แต่คันนี้นะฮะ คันนี้เครื่อง 2,000 นะครับลูกค้าก็ไม่กินเดิมๆก็ไม่กินเท่าไหร่นะครับแต่ความพิเศษเขาคือ เนี่ยนะฮะลูกค้าเรามาดูพร้อมกัน เขาใส่แก๊สโดนัทมาแล้วครับผมเนี่ยครับใส่แก๊สโดนัทเป็นถังโดนัทนะครับมาตรฐานจากอิตาลีนะครับผม ถังตัวนี้จะอยู่แทนตำแหน่งของล้ออะไหล่นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ใช้สอยการเก็บของเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ระบบแก๊สเนี่ย เจ้าของเดิม แจ้งยกเลิกไปแล้วนะฮะแจ้งยกเลิกไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ถอดออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าผมขายออกไปแล้วลูกค้าซื้อไปนะฮะไม่อยากจะได้แก๊สก็ไปถอดออกได้ครับ ค่าถอดแก๊ส 1,000 บาทนะครับช่างทั่วไปเอา 1,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ได้2ระบบนะครับลูกค้า ใช้น้ำมันได้ ใช้แก๊สได้นะครับแก๊ส LPG นะครับ ปั๊มแก๊ส LPG มีเกลื่อนทั่วประเทศไทยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วรถคันนี้ประหยัดมากๆเลยครับ เติมเต็มถังนี่ก็670 บาทก็เต็มถังแล้วนะฮะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับลูกค้า ไม่มีปัญหาแน่นอนครับเช้ามาเนี่ยสตาร์ททีเดียวติดนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าไม่ชอบแก๊สก็ไปถอดแก๊สออกครับไม่ใช่ปัญหา หรือว่าลูกค้าอยากจะให้ผมถอด ผมก็จะถอดให้ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับไม่ต้องถอดดีกว่าครับ เพราะว่ามันประหยัดมากนะครับถ้าเราถอดแล้ว มันอาจจะเรื่องระบบการเผาผลาญอาจจะกินกว่าเดิมนะครับเพราะว่าบอดี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะ เครื่อง 2,000 นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะฮะ เครื่องดีนะครับเครื่องดีแน่นอนครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย โอเคครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ นะครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ดูแอร์นี่เป็นแอร์ออโต้นะฮะกดออโต้ได้นะครับกดธรรมดาก็ได้นะฮะ เนี่ยครับ จอ Android ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องเสียงมีฟังเพลงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองเปิด ผมก็ยังไม่ค่อยชิน <laughs> เดี๋ยวนะ กลับโอเคเพลง แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเครื่องเสียงนี่เพราะมากๆเลยครับ โอเค มาแล้วครับสักครู่หนึ่งนะฮะ ระบบเสียงไม่ต้องห่วงเลยนี่แอร์เย็นฉ่ำเลยครับเย็นฉ่ำลมแรงมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเร่งเสียง นี่ครับมาแล้ว เปลี่ยนเพลงนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับแฟลชไดรฟ์ได้สองอันนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค นี่ครับทุกอย่าง ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่ฮะ
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตาม
เครื่องเสียงดังเพราะมากๆนะครับผมลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วรถคันนี้ได้ครบเซตแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างนะครับ เรื่องของความดูดีนะฮะ ต้องยกให้เขาเลยนะครับ nissan cefiro นะฮะ ต่อไปเรามาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ เสียงห้องเครื่องเนี่ยเงียบๆนะครับ ที่ได้ยินก็คือเสียงของพัดลมนะครับ พัดลมจะมี3ตัวนะครับตัวหน้าตัวหนึ่ง แล้วก็2ตัวข้างในในหน้าห้องเครื่องนะครับผม ครับ เครื่องดีนะฮะไม่ไอไม่ควันนะฮะโอเคครับผม ไม่ไอไม่ควันแน่นอนครับผมโอเค นี่ฮะ ผมจะ ตรงไหนไม่ดีผมทำให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผมตามสไตล์โบ้รถเก๋งมือสองนะครับถ้าลูกค้าเดิมๆก็พอจะรู้นะครับ ตรงไหนไม่ดีเนี่ยผมจัดทำให้อย่างแน่นอนครับเอาให้พร้อมใช้นะครับก่อนที่จะขายออกไป โอเคนะครับผมลูกค้าผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนตึกสูงๆที่ท่านเห็นอยู่ก็คือตึกศูนย์เยาวชนนะครับศูนย์เยาวชนตำบลจอหอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับผมมีบริการขับส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ลองโทรติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับ 0855754369 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ 0830005440 นะครับ หรือว่าจะโทรมาได้ทั้ง2เบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมโบ้รถเก๋งมือ2นะครับพร้อมกับ nissan cefiro ปี 97 นะครับผมตัวท็อป ครับ ดิสเบรก4ล้อพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้นะครับรถพร้อมใช้งานครับผม สวยแน่นอนจบแน่นอนครับผมโบ้รถเก๋งมือ2วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณมากครับ